สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่รู้โรยนะคะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์ฝ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่ง
ค่ะอาจารย์ฝ้ายเชิญค่ะทักทายคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะชื่ออาจารย์ฝ้ายนะคะธีวราเสนชุ่มค่ะปัจจุบันศึกษาเกี่ยวกับเวชปฏิบัติผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะอาจารย์ฝ้ายก็ มาพูดคุยกับเราหลายเทปแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเลยที่สำคัญมากในผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่อง
กระดูกพรุนในผู้สูงอายุค่ะ
กระดูกพรุนในผู้สูงอายุอาจารย์ฝ้ายทำไมผู้สูงอายุถึงกระดูกพรุน
ค่ะก็ก่อนจะเข้าสู่เรื่องเนี่ยอยากให้อาจารย์หนึ่งเนี่ยดูนิดนึงว่ากระดูกผู้ชมทางบ้านก็ดูด้วยกันได้นะคะเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เห็นว่ากระดูกเนี่ยแตกต่างกันไหมคะสองข้าง
อ๋อแตกต่างกันค่อนข้างแตกต่างกันมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะก็
เป็นยังไงบ้างคะ
กระดูกที่ปกติเนี่ยเห็นเหมือนจุดเล็กๆๆเนี่ยมันมีความหนาแน่นค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
ส่วนด้านกระดูกพรุนเนี่ยมันเหมือนความหนาแน่นน่ะมันน้อยลงมันเหมือนเป็นโอ้โฮเป็นฟองน้ำที่มันเป็นรูห่างๆ อา
ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์หนึ่ง ซึ่งโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะคะมันก็คือโรคที่มวลกระดูกเนี่ยบางลงค่ะกระดูกเนี่ยมีคุณภาพลดลงบางลงเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าถ้ากระดูกบางลงเนี่ยอาจจะนำมาสู่การกระดูกหักได้ยิ่งผู้สูงอายุนะคะอาจารย์ทั้งเพศหญิงหรือเพศชายเนี่ยมีโอกาสเกิดได้เหมือนกัน
อืม อืม อ๋อ โอเค อืม
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาเข้าสู่ช่วงที่หมดประจำเดือนหรือใกล้ที่จะหมดประจำเดือนเนี้ยค่ะอาจารย์ก็จะทำให้มวลกระดูกเนี่ยบางลงนะคะอาจจะเนื่องด้วยฮอร์โมนเนี้ยค่ะก็ทำให้กระดูกบางลงได้ส่วนผู้ชายเนี่ยหลังอายุ50ปีขึ้นไปเนี่ยมวลกระดูกเนี่ยก็เริ่มบางลงเช่นกันค่ะอาจารย์
อื ม ค่ะ อื งั้นคือกระดูกที่บางลงเนี่ยก็คือ1ตามอายุเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องคือเรื่องของฮอร์โมนและเป็นตัวแปรสำคัญเลยเพศชายก็กระดูกพรุนหรือว่าบางลงเช่นกัน
ใช่ค่ะ ใช
เอ่อแล้วมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์
ค่ะตามอายุ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมี พอสมควรเลยนะคะสิ่งที่ทำให้กระดูกเนี่ยมันสลายเร็วขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมๆ อืมค่ะ
ก็จะเป็นการขาดวิตามินดี
อืม
ค่ะการที่ได้รับแคลเซียมเนี่ยไม่เพียงพอนะคะการที่อาจจะไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงมวลกระดูกลดลงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมๆๆๆ
แล้วก็อาจจะเป็นจากกรรมพันธุ์นะคะครอบครัวนี่มีประวัติกระดูกหักง่ายอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่กระดูกหักง่ายเช่นกันซึ่งในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ
อืม
มักจะมีกระดูกหักง่ายตรงบริเวณสะโพกนะคะอาจารย์ซึ่งมันค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็
อืม อือๆ
แน่นอนว่าผู้สูงอายุเนี่ย การที่กระดูกจะเชื่อมติดกันเนี่ยช้าด้วยค่ะก็มักจะทำให้มีโอกาสเกิดภาวะทุพพลภาพหรือนอนติดเตียงเนี่ยสูงแล้วก็โอกาสเสียชีวิตสูงด้วยซึ่งมันอันตรายมากเลยค่ะอาจารย์
อืมๆ อื มอืมๆก็เป็นภาวะที่โอ้โฮต้องให้ความสนใจเลยอะเนาะเพราะว่าพี่เคยเห็นผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยคือไม่ได้ตก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ล้มอะไรรุนแรงเลยนะเหมือนแค่แบบนิดเดียวอะเซนิดเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้โฮกระดูกหักเลยอะ
ค่ะ ค่ะ หักเลยหักง่ายมากเลยนะคะอาจารย์
อืม รายมาก
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยอาจจะยังมีโรคบางโรคหรือยาบางชนิดที่ทำให้กระดูกบางลงได้เช่นกันอาจจะเป็นพวกสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อายุเพิ่มขึ้นเนาะหรือว่าอาจจะได้รับวิตามินดีหรืออะไรจากอาหารอะไรด้วยเนาะแสงแดดด้วยลดลงแล้วก็ถ้าใครที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นที่จะต้องทานสเตียรอยด์เนี่ยอันเนี้ยอาจจะต้อ่งเขาเรียกว่าอาจจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มันมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ใช ใช่ค่ะอาจารย์คะมันมีวิธีสังเกตอีกนิดนึงสำหรับ
ค่ะ อืมๆ
ผู้สูงอายุที่ มีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนได้
เออสังเกตยังไงอะคะว่าเอ๊ะเรากระดูกพรุนแล้ว
ค่ะ ก็
อา
มีวิธีสังเกตเล็กน้อยก็คือว่าการที่เมื่ออายุมากขึ้นในวัยผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยเรามีส่วนสูงที่ลดลงกว่าตอนเป็นหนุ่มสาวมากกว่า4เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ อ๋อ ส่วนสูงมันลดลงได้
ใช่ค่ะส่วนสูงลดลงอาจจะเป็นเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันทรุดตัวมันมีความเปราะอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเนี่ยส่วนสูงลดลงได้ค่ะ
อืม อ๋อ เอออย่างแรกดูส่วนสูงเนาะค่ะ
ค่ะ ใช่ นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาดูประวัติของครอบครัวค่ะว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยเคยมีประวัติที่กระดูกหักง่ายหรือเปล่าค่ะปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามีบ้างไหมค่ะ
อา อ๋อ อื มๆเรื่องของพันธุกรรมค่ะ
ใช่ค่ะและนอกจากนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นค่ะอาจารย์มีการตรวจวัดมวลกระดูกด้วยนะคะโดยใช้เครื่องตรวจวัดความหนาแน่นของมวลกระดูกค่ะหรือเป็นการคำนวณความเสี่ยงโดยแพทย์ค่ะ
อา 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 ค่ะพี่เคยไปตรวจ
จริงเหรอคะอาจารย์เป็นไงบ้างคะ
เคยไปตรวจมวลกระดูกค่ะก็ยังดีอยู่ค่ะก็ถือว่าดีเพราะว่าก็ต้องไปตรวจดูแล้วก็มันไม่ได้เจ็บอะไรเลยใช้เวลานิดเดียวเองค่ะก็คืออะไปตรวจได้เลยมวลกระดูกมันก็ทำให้เราได้รู้เหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยกระดูกเรายังดีอยู่หรือเปล่าค่ะ
<laughs> อา ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการรักษาล่ะคะ
ปัจจุบันเนี่ยการรักษาค่ะจึงอาจารย์หนึ่งจะมี2วิธีด้วยกันใหญ่ๆก็คือใช้ยากับไม่ใช้ยาค่ะโดยวิธีที่ไม่ใช้ยาเนี่ยก็จะเป็นการรับประทานอาหารให้มี
อ้อ อืม
ประโยชน์มีพวกแคลเซียมสูงวิตามินดีสูงเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะมาแนะนำอย่างลงลึกเข้าไปอีกว่าเราจะทำยังไงได้บ้างถ้าเราอยู่บ้านเราจะดูแลตัวเองอย่างไรได้บ้างค่ะส่วนวิธีการใช้ยาเนี่ยอันนี้ก็จะขึ้นกับดุลยพินิจของคุณหมอค่ะของแพทย์นะคะว่าเขาจะให้ยาพวกการยับยั้งสลายกระดูกหรือว่าเพิ่มการสร้างมวลกระดูกหรือเปล่าใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมๆๆ อื มๆพี่นึกออกแล้วเพราะแต่ว่าคุณแม่พี่อะจะได้ยาเนี่ยแพทย์ก็จะนัดไป
อื
ค่ะเพราะว่าก็จะไปเสริมสร้างมวลกระดูกเนาะเพราะว่าเคยกระดูกหัก
ม อาอย่างนี้คุณหมอก็ต้องแบบพิจารณาเป็นพิเศษเลย
ค่ะ ใช่แต่ก็มันก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์ฝ้ายมีอะไรจะฝากอีกไหมคะสำหรับกระดูกพรุนในวันนี้
ก็กระดูกพรุนเนี่ยเป็นโรคที่เหมือนทุกคนจะมองข้ามมันค่ะแต่จริงๆเนี่ยมีความอันตรายมากเลยค่ะโดยเฉพาะในผู้สูงอายุค่ะเดี๋ยว
เนาะ เออๆ
EP ต่อไปเนี่ยก็จะมาแนะนำการดูแล โรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุนะคะแบบดูแลเองที่บ้านง่ายๆให้ฟังค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้พูดกันถึงเรื่องของกระดูกพรุนเนาะที่เราเจอในส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงมากนะคะทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ลองสังเกตดูว่าเอ๊ะเรามีพันธุกรรมหรือเปล่านะคะ
ใช่
แล้วก็เรามีปัจจัยอื่นไหมเช่นเรามีความจำเป็นที่จะต้องทานสเตียรอยด์เพื่อรักษาโรคอย่างอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็จะมีเสี่ยงต่อการเป็นกระดูกพรุนการรักษาก็มีทั้งใช้ยาและไม่ใช้ยาเดี๋ยว EP หน้าอาจารย์จะมาคุยให้ฟังว่าวิธีรักษาแบบไม่ใช้ยาดูแลตนเองง่ายๆทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ